ขอเชิญคุณน้ำโด่งพัฒนดลศิลปินจากค่าย V6 เป็นผู้เชิญรางวัลค่ะ ขอเชิญคุณยูโรไหทองคำจูเนียร์ศิลปินจากค่ายไหทองคำเป็นผู้เชิญช่อดอกไม้ และขอเชิญคุณคะแนนณจนันท์ผู้ได้รับรางวัลดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดประจำปี 2565 เป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม
ลุ้นมากเลยทีเดียวนะคะกับรางวัลนี้นะคะ
และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 ประเภทยอดเยี่ยม สาขารางวัลศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมในปีนี้
ค่ะ
ได้แก่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
นะครับ ชีวประวัติกันสักนิดนึงครับ
ค่ะ
หอบความสำเร็จ ในวัย 17 ปีนะ หมอลำน้องใหม่นะครับจากคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง พลิกชีวิตมาใน 6 เดือนโดยที่พี่โจยมนินผู้บริหารและหัวหน้าวงเพชรบ้านแพงจากความโด่งดังด้วยการ cover เพลง cover สู่เพลงในชีวิตหอบฝัน มาหลังฮ้านครับ ขอเชิญขึ้นมาบนเวทีอันทรงเกียรติได้เลยครับ คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 ครับ
สาวน้อยอนาคตไกลคนนี้นะคะ
เป็นเกียรติมาก
คุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ
ๆครับผม
ขอขอบคุณคุณน้ำโด่งพัฒนดลค่ะและคุณยูโรไหทองคำจูเนียร์ค่ะและขอขอบคุณคุณคะแนนณจนันท์ด้วยนะคะ
ครับ ครับผม ครับเชิญน้องอิงนะครับกล่าวแสดงความรู้สึกสักเล็กน้อยครับ
ค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเด้อค่ะสำหรับลาลาก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ FC หนูเนาะค่ะที่เพิ่นเขามาโหวตให้หนู ถึงหนูสิบ่ได้ ถ้าสมมุติหนูบ่ได้รับรางวัลหรือว่าหนูได้รับหนูก็ดีใจค่ะแต่ถ้าบ่ได้รับก็บ่เสียใจหยังค่ะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อทนายเอและก็พ่อโจผู้อยู่เบื้องหลังเนาะค่ะเนาะที่เฮ็ดให้หนูมีมื้อนี้ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวปรบมือดังๆด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและขอแสดงความยินดีกับรางวัลทั้ง 11 รางวัลผ่านมาแล้วนะคะสำหรับรางวัลประเภทยอดเยี่ยมในปี
ถูกต้อง
2566 ในครั้งนี้ค่ะ
ต้อง
ขอเชิญคุณแฟ้มบุญมาเป็นผู้เชิญรางวัล ขอเชิญคุณไข่มุกเพนซินี ศิลปินซาวดินเป็นผู้เชิญช่อดอกไม้ค่ะ
และแน่นอนครับสำหรับสาขานี้นะฮะเชื่อว่าแฟนๆหมอลำนะครับที่อยู่ในฮอลล์เองแล้วก็ทางบ้านเองนะครับน่าจะลุ้นกันเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตนะครับที่บอกเลยครับว่าแซงโค้งสุดท้ายอีกเช่นกันนะคุณเฟรม
ค่ะ ค่ะ แซงกันทุกงานเลย
ถูกต้องและตอนนี้เนี่ยผลรางวัลอยู่ในมือของพวกเราสองคนแล้วด้วย
ขออนุญาตเชิญผู้มอบรางวัลก่อนค่ะ
ใช่ครับ
ขอเรียนเชิญคุณปิยวิทย์ดำรงศักดิ์กรรมการผู้จัดการคมชัดลึกเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ ลุ้นแทนทุกคน
ใช่ฮะเพราะตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยอย่างนี้ได้ไหมฮะว่าคนที่ มีรายชื่ออยู่ในมือผมเนี่ย
ค่ะ
เขาอยู่ในงานของเราด้วย
อยู่ในงาน อุ๊ย นี่คุณตัดตัวเลือกตัดช้อยไปเลยนะ
ใช่ครับผม เอาล่ะแฟนๆเชียร์คนไหนดีครับผม
เอาล่ะ มีอยู่สองท่านที่อยู่ภายในงานของเรา
และสำหรับเนี่ยฮะคนที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกทุ่งอวอร์ด 2566 นะครับประเภทขวัญใจมหาชนรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนในปีนี้ได้แก่ ถูกต้องเลยครับผมคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เย้ นี่
นี่เขาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่อายุเพียงแค่
ถูกต้อง
16 ปีเท่านั้นเอง
16ปีเท่านั้นถูกต้องนะฮะบอกเลยครับว่าการคัดสรรเนี่ยเธอใช้เวลาประมาณ6
ค่ะ
เดือน
อืม
ในการเดินเส้นทางหมอลำสุดท้ายเนี่ยครองใจแฟนๆครองใจหัวหน้าวงอย่างพ่อโจนะฮะแล้วก็วันนี้เธอได้มารับรางวัลในส่วนของสาขาขวัญใจมหาชนประเภทหมอลำสำหรับหมอลำเนี่ยเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะฮะที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองนะฮะที่จะผลักดันส่วนนี้เนี่ยสู่เวทีโลกนั่นเองฮะทุกคน
ค่ะ ใช่ เพราะว่าสนุกมากจริงๆมีที่ไหนทุกคนก็คือต้องเต้นนั่งนิ่งไม่ได้
ถูกต้อง
แค่จังหวะขึ้นร่างกายก็ต้องขยับแล้ว
สักครู่เนี่ยผมยังแบบฟ้อนเลยสักครู่เลย
ยัง ต้องตามไปกับทำนอง
ถูกต้องฮะสนุกสนานมากเลยครับผม
ค่ะ และแน่นอนว่าโอ้โห
ครับ
อายุเท่านี้แน่นอนว่าอนาคตไกล
ฮะ
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผม น่ารักมากเลยครับ เชิญท่านผู้บริหารนะครับมอบช่อดอกไม้นะครับให้กับศิลปินที่รับรางวัลนะฮะ เดี๋ยวนี้คือเด็กอายุน้อยๆเนี่ยความสามารถเยอะมาก นะฮะ ครับและนอกจากนี้นะฮะเรียนเชิญน้องอุ๋งอิ๋งนะครับได้กล่าวความรู้สึกนะฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เข้ามาด้วยครับเรียนเชิญฮะ
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณสิ่งแรกก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อขอบคุณบ้านฮักน้องอุ๋งอิงทุกหลังนะคะ ที่ซอยโหวตให้หล่า ได้รางวัลนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกคน ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็ สิ่งที่หล่าอยากบอกก็คือขอขอบคุณพ่อโจเด้อจ้าเด้อที่มอบโอกาสให้หนูเนาะค่ะถ้าบ่มีพ่อก็บ่มีหล้าในมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ ขอบคุณแสดงความยินดีด้วยนะฮะน่ารักมากๆเลยวันนี้เนี่ยบ้านเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ได้มาแค่น้องอุ๋งอิ๋งนะมีพ่อโจและก็ทีมงานอีกหลายๆท่านด้วยนะครับมาร่วมกิจกรรมของเรานะฮะ
ใช่ ค่ะ อืม มากันครบ